สวัสดีเจ้า มาปะกับพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ ประจำวันอาทิตย์ที่ 26 กุมภาพันธ์ 2566 เจ้า เฮามาดูสภาพอากาศตี้ผ่านมาของตะวานี้ก่อนนะเจ้า โดยตะวานี้ภาคเหนือมีอากาศเย็นกับมีฝนตกเล็กน้อยบางพื้นที่ โดยรายงานฝนสูงสุดวัดได้ 3.6 มิลลิเมตร ตี้สถานีเกษตรหลวงอ่างขาง อำเภอฝาง จังหวัดเจียงใหม่ และตะวานี้ภาคเหนือมีอุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง 30-36 องศาเซลเซียส โดยรายงานอุณหภูมิสูงสุดของภาควัดได้ 36.0 องศาเซลเซียส ตี้อำเภอแม่สะเรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอนเจ้า ต่อไปเฮามาดูสภาพอากาศทั่วไปของวันนี้เจ้า บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นก๋ำลังแฮงจากประเทศจีน ปกคลุมประเทศไทยต๋อนบน ลักษณะจาอี้นะเจ้า จะเยียะหื้อประเทศไทยต๋อนบน มีอากาศหนาวเย็นลงกับมีลมแฮง โดยบริเวณภาคเหนือ อุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียส ก็ขอหื้อป้อแม่ปี้น้องดูแลฮักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศตี้เย็นลง รวมถึงระวังอันตรายจากอัคคีภัยตี้อาจจะเกิดขึ้น เนื่องจากสภาพอากาศตี้แห้ง และลมแฮงเจ้า เฮามาดูคาดหมายลักษณะอากาศ 24 ชั่วโมงตังหน้าเจ้า ภาคเหนือต๋อนบน มีอากาศเย็นในต๋อนเจ๊า อุณหภูมิต่ำสุด 18-22 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียส สำหรับบริเวณยอดดอย มีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 8-12 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเจ้า สำหรับภาคเหนือต๋อนล่างเจ้า ก็ยังคงมีอากาศเย็นกับมีหมอกในต๋อนเจ๊า และอุณหภูมิจะลดลงอีก 1-3 องศาเซลเซียส โดยอุณหภูมิต่ำสุด 18-20 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-32 องศาเซลเซียส สำหรับบริเวณยอดดอยยังคงมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 7-14 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเจ้า สุดท้ายนี้นะเจ้า ในช่วงวันที่ 25-28 กุมภาพันธ์นี้ มวลอากาศเย็นจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาเสริม ลงปกคลุมประเทศไทยต๋อนบน จะเยียะหื้อภาคเหนือมีอากาศเย็นลงในต๋อนเจ๊า กับมีลมแฮง ก็ขอหื้อป้อแม่ปี้น้องดูแลฮักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศดังกล่าวไว้ตวยนะเจ้า และสามารถติดต๋ามข่าวสารเกี่ยวกับสภาพอากาศกับทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือ ได้ตี้เบอร์โทรศัพท์ 053-277-919 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง หรือตางเว็บไซต์ เฟซบุ๊ก ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้เน่อเจ้า สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน